ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคท
ชั้น บี สอง
เออหลุดก็ไม่รีไม่ห้ามอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่
ไม่เลยไม่เลย
ชั้น บี สองเจ็บหนึ่ง
เต้นไปดิ
เคมอเคมอเคมอ
เฮ้ยแหลก
เคมอตั้งผิดทางเลย
คีมอเคมอทีมเวิร์ก
เขาจะตายเขาจะตายหมด
โอเคสามแยกไหลขึ้นไปบีบักเลยครับไปครับเร็ว
ไปแล้ว
ซีไปเอ้าเหี้ยแม่งลงสามแยก
เขาบอกให้ไปบั
ในห้องในห้องในห้อง
เรียบร้อย
โอ้
โอ้ยเช่
ตุ้งตุ้ง
ไอโฟนยังตำแหน่งขาไป
อะไรเลยมึงรู้ไหม
เดี๋ยวเพลงอะไรวะ คุ้นคุ้น
ไปตายด้วยไอ้สัตว์
เพลงแพ้ทาง
แล้วแพ้ทำไม
แพ้อากาศร้อนไอ้เหี้ยแม่งโคตรฮา
คนโดนระเบิดลูก
แลบดิ
ตีไฟใครอ่ะ
ตีไฟตีไฟ
ของมัน
เออใครมีตีไฟมึงเอาออกมาเลยนะเหี้ยเป็นตัวแพ้ไปเลย
ไฟมาปามาปามา
นี่ลองเคมอ
ไม่มี
จะแก้ยังไงวะเนี่ย
ยิงเลยยิงเลย
วิ่ง
บีบักหนึ่งบีบักบีบัก
บีบักบีบัก
สามแยก
บีบักสอง
สามแยก
ระวังในห้องเอ
วางเอได้วางเอได้
สามแยก
สามแยกตาย
บีโดดบีโดดโดนแยก
สามแยกตายอีกหนึ่ง
ตายเออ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 มึงสาหนักแกไม่หรอก
ไอ้ที่หลุดก็ไม่รีด้วยนะอุตส่าห์ถามมาแล้วจะรีไหมยังเงียบ
จะรีแม้
จะรีไหม
รีไหม
ใน Point Blank ต้องจะรีไหม
ยาวหนึ่งยาวตัดหนึ่ง
มันเดี๋ยวแม่คุมแท่น
ไอ้เฮียปาดโอ้โหชิบหาย
ระเบิดระเบิด
ไม่มีคนมาสะท้อนแล้วเนี่ยไอ้โฟนมาสะท้อนชิบหายมันปรับไมค์ตัวเองดิ
ได้เอตาย
ผมว่าเราต้องรีบวิ่งไหม
สามแยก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 
เซฟ
บนตาย
ไปบีบีบีวิ่งบีเลย
วิ่งดิวิ่งดิวิ่งดิ
ตามหลังกูมา
ยาวตัว
ยาวตัวจ้าสองตัว
การสามแยกไว้ดิท่าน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 ไปสามแยกต่อเร็ว
ยาวยาวยาว
เออบีบักมาทางบีบักตัวนึง
หนึ่งชุด
มึงจะโยกทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะไอ้ฝัดมึงจะดักยิงแล้วมึงก็โยกไปมาทำไมวะ
ใครอะทางขวาใครย่องมา
มาแล้ว
มันนึกว่าเพื่อนแม่งตัวเล็กนิดเดียว
ดีมาทางขวาตัวนึง
อืม
ได้พี่ดี
โอ้ย
สองตัว
สองตัวทางขวา
ตาย
บอลยังไงเออ
พอนไม่
สบายใจ
ลีสบายใจไอ้สัตว์
โยกยิงอ่ะโดนได้
ชิวชิวชิวสไตล์เงาะไอ้สัตว์
เอาไปสอง
หลุดสองเว้ย
เออดีดี
กลัวหลุดหมดทีมแน่เลยยี่
ดีดิอู้ยึดไประเบิด
ปั๊บ
เสียงระเบิด
เสียงระเบิดเลยนะ
ทะเลตายไปเลยก็ได้
อีกันข้างหน้าเอาที่ใครโมงระเบิดคุยแล้ววะ
อีกหนึ่งพี่พี่ไบร์ทอีกหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่ง
โอ้
ระเบิด
โอ้โห
แง่
คนเจ็บแล้ว
เอาเอได้
วางดิ
โดนแล้วท่าน
ตัวหนึ่งคน
อยู่ในบีซอง
ตาย
โบยดิสัตว์โบยดิโบยดิ
ลูกซองอยู่ในบี
ใครจะ
ปาได้ไหม
กูเหลือสิบสี่อีกครั้ง
เฮ้ยเดี๋ยวมาสามแยกแล้วนี่มาสามแยกสามแยกห้องรับใช่ไหม
สามแยกโดดไปแล้ว
รับเหรอ
โอ้ยตัวปิวเลยขึ้นบนแล้ว
คนแรกครับตบแรก
เฮ้ยรอจังหวะที่ได้เปรียบ
ลูกลูกบนลูกบน
เดี๋ยว
ได้แตกเลยเนาะ
ดิ้นเสียงชึบชึบ
ถือว่าเป็นการ
บอล game นี้ไม่ได้นะ
ทำสกอร์ชนะให้กับแคน
เย้
ว่ามา
สามสิบเปอร์แล้ว
เย้
อย่างไวพรุ่งนี้
เปอร์เซ็นต์ชนะเราสามสิบเองเหรอ
ไม่ใช่พี่เปอร์เซ็นต์อะ
เดี๋ยวแลบเดี๋ยวแลบ
เปอร์เซ็นต์เวลเลยใช่ไหมหรือว่า
บักหนึ่งวีบักหนึ่ง
เย้
โอ้ยที่สามแยก
สามแยกตาย
โบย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 สัตว์โบยโบย โบย
ระเบิด
โบยโบย
เออตาย
กูลองล่างกูลองล่าง
ไอ้เหี้ย เฉิบเฉิบ
โฟนอยู่ที่โล
เฮ้ยบอกให้รีไม่รีแม่เย็ด
ต่างหมดโจหัวแคลด
โอ้ไม่พวกมึง
ฮัลโหลพี่ขา
ว่า
มีคนให้เพิ่มแล้วมีคนให้ลดด้วยค่ะ
เฮ้ยมันเพิ่มเร็วจังวะ
ง่ายคือเมื่อกี้ไอ้นนท์มันเลือดเหลือสองฝั่งนู้นเหลือห้าตัวเล่นคนเดียวเก็บหมด แล้วก็จังหวะการเล่นได้อยู่ที่หนึ่งส่วนไอ้เก่งชิงถังฆ่าเพื่อน อีกแล้ว
อีกแล้วแกล้งเลยมึงมันเร็วอย่างงี้วะ
ผมไม่ตั้งใจอะมี
อะไรวะเพื่อน
วันนี้ฆ่าเพื่อนไปสองรอบแล้ว
ก็กำลังเคลียร์ถังแล้วมันเดินเข้ามาบึ้มพอดีเลยอ่ะ
ไอสัตว์มึงหลอนมึงหลอนติดจากเมื่อคืนใช่ไหม
มันจะเคลียร์อะไรมันไม่บอกเพื่อนนะพี่มันแบบ
บอกแล้วบอกนนท์รีบเคลียร์นะพอเคลียร์ถัง
เฮ้ยเก่ง
ไม่ขึ้นมาตายถังบน
เก่งดีนายเพื่อนทำไมไอ้เก่ง
ดีนาย
แย่เหรอ
แต่เมื่อกี้นนท์เมื่อกี้นนท์เล่นดีแล้วก็เล่นไปเท่าไหร่ว่าเมื่อกี้เล่นไปสี่เกมก็ชนะหมดเลย
แก้มอะไร
ร้อนร้อนจากเมื่อคืน
เออไอสัตว์มาก หลอนเซเลบี้ไอสัตว์
เซเลบี้
เก่งดีนายเพื่อนแย่เก่ง
โอ้พิกเกอร์มีเทสได้อ่ะ
เก่งกลัวเพื่อนแซงต้องยิงเพื่อนก่อนเลย
อืม
ยิงยิงไปก็ที่โลเหมือนเดิม
ต้องสกัดเรา
เต็มเต็มเก่งไม่น่าดีนายเลย
ตายิงใครที่โล ตายิงใครที่โลสาบานเปล่า
เออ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 
สาบานสาบาน
ใคร
เปิดแล้ว
ใครที่
เปิดแล้วสวนแล้วเว้ย
ส่วนแล้ว
เฮ้ยไปเราเริ่มต่อกันเถอะ
กูเล่นบนเองเนาะ
จะให้ฝ่ายใครปลดใครว่ามา
ให้เพิ่มนนท์ให้รถเก่ง
รถรถแล้ว
ให้รถเก๋งเหรอ
ไอ้เก่งมันหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
เออมึงจะรถอีกเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีสิทธิ์เว้ย
ไม่รถเร็วไปปะ
ไม่ตอนแรกเก่งเหลือสองป่าวะ
รถไปแล้ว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 
รถเร็วไป
ถ้ารถหมดนี่ไม่มีสิทธิ์วอลแคนป่าวะ
รถเร็วไป
ไอ้เหี้ย
เก่ง
ไปแบ็คขอต่อขึ้นบน
ต้องพลาดอีกรอบ
เห็นไหมว่าช่วงนี้กูไม่วอ
รถสี่ของข้า
เอ้ยถ้าไม่วอไม่วอหนึ่งเดือนลดหนึ่งนี่เหรอไอ้เหี้ย
เออ
สำหรับคนหนีทหารไอ้สัส
ไม่เอาหนึ่งเดือนเยอะไปเออ
เขานัดก็ไม่มาโจเอ้ย
เออเออนัด
หนึ่งหนึ่งอาทิตย์ไม่วอปุ๊บลดหนึ่งนัดไม่มาลดสอง
เราต้องรีไหมเนี่ย
รีดิสัตว์
เออดีอ่ะ
คนเดียวเลยโฟร์
ลีลีลีเฮียให้มันรู้
ชุดเมื่อกี้กับลุง
ซะบ้าง เราไม่ทิ้งเพื่อน
ลุมลุมสอง
ลุมสองก็ได้
ให้มันรู้ใช่ไหมว่าเราไม่ทิ้งเพื่อนเท่ว่ะ
กับลุมสองนะจ๊ะ
เฮ้ยเราไม่ไปอยู่ห้องห้องบนน่ะ
งั้นกูไม่นัดไม่มาเวลาใครนัดไปกูบอกว่าไม่ไป
ไม่ไปลดสอง
ทำไมไม่ไปทำไมไม่ไป
โอ้ยพี่ไผ่ให้กูได้อยู่แบบว่าสะดวกสะดวกหน่อย
ไม่ไปลดสองหลีกเลี่ยงการวอหนีทหารลดหนึ่ง
มาฟัดเลยนะ
ให้กูเป็นเสนาศูนย์หนึ่งเลยเร็วกูกูให้มึงลดเลยพี่ไผ่
ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งลดอีกทีก็โดนหมดสิทธิ์วอลแคนเลย
โอ้โหมึงลบกูไปเลยดีกว่าไหมตัวละคร
โอ้โหเออ
แม่งสร้างกฎมาเพื่อกูชัด
หนีทหาร
คนไม่มีส่วนร่วม ไม่มีส่วนร่วมหนึ่งเดือนเตะออกอย่างเงี้ยเออพอไม่วอไม่วอเกินสองอาทิตย์ปุ๊บลดหนึ่งไม่มีส่วนร่วมเตะออก นัดไม่มาลดสองเออดี
ๆนี่พี่ไบร์ทมึงสร้างกฎมาไม่ใช่เพื่อใครเลยใช่ไหม
ดีดีดีไม่เพื่อทุกคนเพื่อส่วนรวม
โอ้โหส่วนรวมมันอะ
เชี่ย
นัดไม่มาลดไปสอง
มันรีบ
เออไอ้ท่านไอ้ท่านนัดไม่มาลบสอง
ไอ้
ท่านอยู่กรุงเทพนัดมาทุกครั้ง
เออใช่ใช่
ขนาดพี่ท่านบอกว่ามีนู่นมีนี่พี่ท่านยังมาทุกครั้ง
ไอ้ เกอร์เว้ย
อะไร
เดี๋ยวพี่เกอร์มาวัน
อยู่ละลีเออ
ไอ้ทำไมมึงไม่มาไอ้เหี้ยเผื่อเจอผัวเว้ย
ละลีไง
อะไร
เผื่อเจอผัวไอ้
เขาอยู่
เดี๋ยวมาแล้วมา
ต่างจังหวัดต้องไปเลย
ฟัด
ไอ้มาหาผัว มาหาผัวเว้ยไอ้
ไม่ไปเยี่ยบ้านพี่ไม้ผีดุ
ไม่เฮียไม่ดูไอ้สัส
บ้านที่ใบผีเทเลวิชันเนี่ยสัตว์
เอาไอ้สัตว์
อะไรวะ
มาหาผัว
ทีวีสัตว์
อ๋อ
ไม่ดูไอ้ฝ่ามันไม่ได้วิ่งมากัดแขนกัดขามึงเขาหน่อยเฮีย
โอเคข้างบนแบบเคมอไปเสิร์ฟทางอื่นละ
อะไรน่ะ
พี่ไบร์ทขา
ว่า
คือข้างบนมันเหลือสี่แล้วค่ะขอคนนึงได้ไหมคะ
เอ่อต้องเป็นรอบหน้าแล้วล่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวรอค่ะ
ไอ้ตาไอ้ตามาแล้วไม่
เอ่อสักครู่กำลังวออยู่
ให้ตาไปก็ได้
ค่ะขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยเชี่ยมันสาดข้าวสารมาว่ะ
ระเบิด
ตาไม่ต้องแดกตา
โอ้ยเอาไอ้สัตว์ตูดลึกลึก
เจอแม่งแฮกระเบิดมาเปิดลูกโป่ง
เราเป็นกำลังเสริม
ไอโฟนรอยิงระเบิดดิ
นี่อะไรอยู่บ้านอยู่เด็ดสัตว์
รออยู่ในลึกดีกว่าแล้วก็จึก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 
พวกมึงอย่าใช้เวลาคุ้มเกินนะกูขอร้องละ
ตีเถอะ
ชอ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 
ฉันรอบีบนมานานแล้วนะ
โหพี่บอล
ดีไฟมาแล้วเดี๋ยวรอแฟดที่แลบก่อนแล้วมึงแทงเลย
โอ้
เสียงแฟด
พี่ดีนอน ซี เอ เค มอ
เรียบร้อยเฮีย
มันมาแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เดินทะลุมันเลยนะเว้ยเคมออะแล้วกูก็ไม่ตาย
อีกตัว
เอ้ยยัด
โอ้โห
ผ่านการคิดวิเคราะห์ไปหมดแล้วจะลู่ลมไปกี่องศาใช่ไหม
ผ่านการควย
สัตว์คลิปนี้กูจำได้ยัดมากเหี้ยยิงมีดบินไอ้สัตว์
มันจะมีซิกมา F นิวตันไงแบบน้ำหนักมวลของวัตถุคู่ในหนักเท่าไหร่แรงโน้มถ่วงโลกเท่าไหร่
game มาแล้วพี่
เดี๋ยวคลิปนั้นพี่ดีก็จะพูดว่าเฮ้ยเทพ PB แม่งเจ๋ง
ถ้าวิทย์ได้ถ้าวิทย์ติดสูตรนี่ไม่ต้องเล่นแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่อับแรงลมมีผลกระทบต่อวัตถุเคลื่อนที่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แรงปลาแรงหน่วงแรงเหวี่ยงอย่างนี้เท่าไหร่เอามาคิดคำนวณกัน
เหี้ย
เจฟเจฟ
ยาวมายาวมายาวมาหนึ่งตัว
ลูกโป่งอย่าแลบอย่า
โดยสังเคลบ
เอไกลเยอะแน่เลย
เปิดระเบิดลบลบลบ
ยาวอีกหนึ่งสองสองพี่ดีมยาวสอง
เบสเตรเบสเตรมาเตร
รอแลบเตรียมวิ่งแซบ
ไป
อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
วิ่งไก่เคฟ
โอ้ย
เป็นไงล่ะ
เงาะกลางกระบาลเลยว่ะ
ไม้สองแลบเป็นไงล่ะแลบแลบแลบเลย
ยาวไม่ป่านะพี่ดีมพี่ดีมน้อง
ที่ไม่มีระเบิดแล้วนะเว้ยคนมีระเบิดป่ะ
ถ้าเกิดมันเข้าโซนแล้วพี่ดีมมองเดี๋ยวผมโดดไปช่วย
มันปาแกแล้วรอรอเลยรอเลยรอมันวิ่งเข้ามารอมันวิ่งเข้ามาพี่รอยิงเคมอ
เอาไปหนึ่งอืมเอาเป็นพิธีอืมเอาเป็นกระแสเอาไปแดก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกดผิดกูกดผิดโอ้ยเหี้ยกด F เฉย
ไปนะมาแปะเคมอไว้
เพื่อ
มันแปะไว้เหรอ ยิงเลยปะ
เมื่อกี้โดดแท่นมาตัวหนึ่ง
แลบ แลบแลบลึบลึบ
คุ้มไป
คุ้มค่าทุกนาที
ไกลตาย
โกฮีแต่
ไกลสไน
โกฮีแต่ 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 ตายสอง ไอ้พวกมึงก็ใช้เวลาคุ้มเกินไปโว้ยตัดตัดเอไกลไปที่ตัดเอไกลไปดิ
ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะไม่ได้ยิงไม่ได้ตาย
กูจะไปเซ็ตระเบิด
ค่าตกนาที ปล่อยจรวด
นั่นไง
เอาไว้มาติเดี๋ยวพี่ยัดข้างเอ้ยไม่มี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 
โอ้โหไม่มีสองตัวห้องเขียวสองตัว
โอ้ยเหี้ยลูกซองว่ะ
ยาวหนึ่งปอนด์
เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ยเหี้ยที่แม่ระเบิด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ลูกโป่ง
เอาแม่งดิเอาแม่งดิ
ไอ้ตัวไหน
โอ้
ไอ้เหี้ยกูปาติดไอ้ตั้น
นี่ทำอะไรอ่ะ
อ้าวพีชีพ
ไม่
อุ้ย
ลูซัสลูซัส ลูซัส
ไอ้สัส
จัดเลยกูโดนเฉยเลย
โยกหลบพี่เดี๋ยวพอโดนลูกซองยิง
อีเหี้ย
อีเหี้ย
พี่ต้องบอกมาก่อนด้วย
ป่วยบอก
ก็บอกไม่รู้
ลูกซองพี่ดิมอย่าเพิ่ง
ให้มันยิง
อืม
เสียงดรีมคำรามแห่
สไน
โอ้แม่
บนไม่มีบนไม่มีมันรอบ้านแล้วแหละสัตว์พอเห็นเราชาร์จแม่ง
เออ
เราชาร์จแบบเต็มรูปแบบ
เอไกลมีหนึ่ง
โอ้โหผมเจ็บแล้วผมเจ็บแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ผมเหลือแปดนะพี่ปอน
โอ้กูโดนเต็มเต็มเลยว่ะ นัดเดียวล่วงเลย มันเข้าตัวเดียวไอ้เหี้ย มันส่งทหาร
อยู่อยู่ด้านในห้องแล้วอยู่ในห้องแล้ว
รอดู
โค้งอ่ะ
ตัดมาหนึ่งตาหนึ่ง
มุมมุมบนนะพี่ตรงมันดักรอยิงอยู่
เคมออ้อยเฮียปักเฮียมันเนี่ย
อ้าวหมดปลา
โอ้ยเฮียห้องเขียวโซนห้องเขียว
ไอคิดติกา
มันปักเคมอได้เฮียมากเลยพี่ ไม่ไหวลองไปดู ปักเคมอหันเข้ากำแพงลูกหนึ่ง
ลูกซองมันปรับมันเนี่ยพี่ไบร์ท
เออลูกซองมันปรับให้ยิงช้าลงพี่
อืมนั่นสิ
ตอนแรกมันจะยิงเร็วเหมือนแจ็คนะพี่ตอนนี้มันปรับแบบ ชอบเสียงนะเสียงมันหนักแน่นขึ้นนะพี่ไว
เสียงแน่นขึ้นเสียงเปลี่ยน
เจ็บรอบ
เสียงเปลี่ยน
โอ้โอ้
อีตัวกูขอเถอะ
พี่ไวต้องเอาปืนไปอัด
กูจะให้มันดื่มน้ำอมฤตอ้าวเฮีย
อ้าวได้จริงๆพี่
มาไอ้เฮีย game สุดท้ายบุกทะลวงล้วงเย็ดแม่งเลยสัตว์หนึ่งสี่หนึ่งสี่เต็มเลยเนี่ยไปซื้อ
ไปล้วงหมดเลยปะ ล้วงไอ้เฮียสั่งมาหนึ่งสี่หนึ่งสี่ งวดนี้ออกงวดนี้ออกหนึ่งศูนย์สี่เว้ยท่าน อุ้ยเฮียจานตัวเกือบตาย
ยัดมันไอ้สัตว์
ตาย
เอากูได้เลยตัดเป็นไงเท่ละ
โอ้ยเคมอยเฮีย
อย่างรวดเร็วคุ้มค่าไม่ค่อยสักนาที
เฮ้ย
ไม่สลับได้ไหมเนี่ยออกเงินได้ปะหรือสลับไปแล้ววะ
สลับไปแล้ว โอเคเจอกัน
ที่มันที่มันทิ้งเพื่อนไงพี่
ยัง
นี้มันขนลุก